กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีสัวพ่อแม่បងប្អូន
มาพร้อมกับแมงวัน
กรุบกรุบគ្នា
อร่อยพี่น้องเอ้ย
Hello everybody Xin chào tất cả mọi người เอาสบายดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกับสอง DamHamlae
Channel
Channel สินเดิมสินเคยพี่น้อง
คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินส้มตำ
เอาที่พี่น้อง
แล้วก็ทอดหมู
โอ้โห
แดดเดียวพี่น้องทอดหมูแดดเดียว ตอนนี้ใหญ่
โอ้โอ้
ผักแก้มก็บ่มีหลายพี่น้อง
เจ็บๆพี่น้อง
เท่าที่เห็นพี่น้อง
เป็นได้เท่าที่เห็น
และที่สำคัญพี่น้องบัมบัมบัม กองซุ่มพี่น้องข้าวเหนียวต่างถิ่นโอ้โหนี่อุ่นๆพี่น้องหากันนึ่งมาเนาะพี่น้องนี่
มีปลาแดกเด้อพี่น้องคน
แซ่ บฮ้อนๆ
อื้อหือ
ว้าว
มามา จัด
ละ
มาไหม
เลยพี่น้อง
ละน้ำมันกัน
มาพี่น้องลงมือเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่
อืม
โอ้โห
ตกสนะ
ส้มตำ
โอ้โนเลย
พี่น้องเสียงอย่าไปเปลี่ยนพี่น้องแก่
มาพี่น้อง แกสวงบ่มีสิทธิ์สวง อือหือ
หมูแดดเดียวพี่น้อง
โอ้
อืม นุ่มๆพี่น้อง
สุดยอดเลยพี่น้อง มาเลยติ สิแม่ อือหือ
โอ้แมงวันพี่น้อง
อันนั้นปิ้นแค่พี่น้อย
แขกบริษัทเชิญมาเยี่ยมยาม มาไหมซีมนะ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี
อืม อือหือจำนำพี่น้อง อืม หนวมลำ อือหือ แม่นยังวะ
เนี่ยเอาพี่น้อง
ล้างหอพักคือเก่า
กำแพงเหลืองแล้วแม่นละ เข้ากันอยู่พี่น้อง หมูแดดเดียวกับตำบักหุ่งครับ
อื้อหือ
พอมาเปียเลย บ่ได้นัดกันได้พี่น้อง แต่ว่าออกคำเดียวอื้อหือ
อร่อยเลยพี่น้อง เสียงอยากให้แหบๆเยินๆยานๆพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี้จัดหนักโพดพี่น้อง
มโนจนข้อเมื่อยมโนแต่ละเทื่อสิข้อเมื่อยจักเทื่อ บ่มีไผลมนำมันเมื่อ คือสิ้นเวเนี่ย
กูก็กินกันแล้ว นั่งอยู่คนเดียว
โอ้ยมันร้องเพลงสามเพลงก็ประมาณนี้มันง่าย เอ๊ะของเอ๊ะก็บ่ง่าย
คักมันบ่แห้งพุ่นเนาะ
อืม
มันนุ่ม
พอดี พอพอดีสุก
คันมันแห้งหลายมันแข็งพี่น้อง
ยังไง
พอดีแซ่บพี่น้องอ่อนนุ่ม
เอาเลย นะ
อื้อหือ
แผนกเบื้องหลังพี่น้องมีสองตัวอยู่นี่มาหน่อยสองตัว
นี่ก็บุญรอด
นี่ก็คิง
ไปใส่กับไปนำ
พี่น้องชิ้น นุ่มๆพี่น้อง
อืมเพิ่มตามเนาะ เข้ากันอ้ำล่ำหน่อย
มาแล้ว
เลื่อมปากกูอีกแล้วจ้ะ เอฟ ซี มาแล้วพี่น้อง
ข้ามฟากมาเลยพี่น้อง ผมไม่ใช่คอมเมนต์ ผมคนกรุงเทพ
ใกล้ๆแบบนึง
ผมไม่ใช่คนสุรินทร์ ผมเป็นคนกรุงเทพ
อืม สูงเพิ่ม
มา
มามา
มามา
สาวคุณน่าช่วยมาก แปลว่าอะไร คุณน่ารักมันมันหล่ออีไฮอีนิง บรรยากาศจะแซวๆหนึ่งพี่น้องเบื้องหน้าไอ้น้อง ตอนรับปีใหม่เวียดพี่น้องปิ้นแค่
ตัวบักง่ายเลยเนาะ
แค่ปิ้น
มันจะบอกอีกแล้วมันนี่ ว่าสิบ่กินแล้วมันนี่
อืม ได้ใจฮะเนาะ รสชาติ
ส้มตำกับแบบเผ็ดๆจวดๆก็
ชิ้นก็พอดีนะ
นี่ตา
ประกอบไปแห้งแล้วชิ้นก็พอดีนุ่มๆ
มามาเอฟ ซี
มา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  อย่ามาอย่ามา
เอิญยุ่นเดี๋ยวซักสายตายาวไป มึงมามึงสายตา โย
คอยกันดิ
มามามา เอฟ ซี ไลน์พี่น้อง ทางข้าง
เอฟ ซี กันเอง
ไม่ยัง
นั่นน่ะ
เขาไปหายมึงก่อน
นี่นี่บ่หมดซะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีหยัง
มาบ่หมดซ้ำ
<laughs>
อืม
แบบเจ้าไว้นะ แต่ยังน้อย
กินน้ำลังดิ
ยังเพิ่นกินหมดเลย
<laughs>
อ้าวโธ่จดจ้าขนาด บ่มีสิทธิ์สวง
ครับนี่ก็มาครบคนนะพี่น้องคนดีมาสาม
อืม
ครบทีมงานพี่น้อง
มาก็มาแบบเมาค้าง
ไล่วิญญาณ
ยังแห้งอยู่พี่น้อง จังหน่อยซอกหาแนวมาแก้แห้ง
บ่มีสิทธิ์สวงเลยพี่น้องเอ้ย
ดังปึ๊สอะไรกันนะ
อือหือ สิหลับ
ไปนอนกันละ
อ่าพี่น้องอย่าได้กันแนวเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามเด้อช่อง DamHamLae channel พี่น้อง บ่ดำแล้วบ่แลพี่น้องเหลื่อมคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ปอนสมุนนำพี่น้อง นอนเอาแมวอยู่
อ้าว อิ่มแล้วติ
เออน้องฟอยซื้อ จะมีท่านผู้ชม
ลมเลยไหมฮะ
เอาปลาแดกจิกไหมปลาแดก
จิกหลายเทื่อแล้ว
ตอนปลาแดกใหญ่ๆพี่น้อง
แมงวันเอ้ยเนาะ นุ่มๆ
ข้างๆเขาปิ้งแค่พี่น้อง แค่ตัวบักใหญ่ ประมาณจักโล
ว่าเออ
ดังจู้กันอีกมา
อ้าว
นอนเป็นหนาสิกันดังจู้กันเนี่ย อืม
โอเค
อืม
นี่พี่น้อง
เดือ
ปลาแดก
ปลาร้า
ปลาร้าครับพี่น้อง ปลาร้าหอมๆ
อ้าวพี่น้องตัว <coughs> อิ่มแล้วพี่น้อง บ่หมดคือเก่ามันลายพี่น้อง
หลายแห่งเลย
เป็นโลพุ่นพี่น้องมันย่างหมูแดดเดียว ส้มตำก็บ่หมดเพราะว่า ข้างเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้จัดหนักโพดมื้อนี้กินได้หน่อยพี่น้อง แต่ว่าไว้แก้ตัวมื้อหน้าพี่น้องมันลายก็กินบ่หมดนั่นเนาะพี่น้องกินพออิ่ม
กินพอดีพออยู่
เอาพี่น้องบ่มีหยังหลายถือว่า ฝากพี่ฝากน้องซะพี่น้อง ก่อนอื่นมันก็ขอขอความกรุณาพี่น้อง ฝากไลค์ ฝากแชร์ด้วยเด้อพี่น้อง ช่อง DamHamLae channel Facebook Fanpage ก็มีชื่อเดียวกันเลยพี่น้อง DamHamLae หรือว่า
Channel
แหล่หำดำเปี้ยคือกัน
เลยทำเลื่อมก็ได้พี่น้องเอ้ย
เอาบ่บ่เอาลายยาห่างพี่น้องท้ายท้ายนี้ก็อวยพรผู้ชมผู้ฟังทุกท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็ง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายด
สบายสบายดี
ี